หลาย ๆ ท่านครับ เจอสถานการณ์เดียวกัน อยากจะอัปเกรดช่วงล่างด้วยโช้คอัพและสปริงดี ๆ สักหนึ่งชุด ดู YouTube ดู TikTok ดูช่องทางต่าง ๆ จนปวดหัวเป็นเรื่องปกติของหลาย ๆ ท่านครับ มาครับ เดี๋ยววันนี้พาชม Isuzu D-Max ครับ ติดตั้งโช้คอัพ Yss รุ่น X-Sport แบบ Full Set ครับ Full Set ก็คือโช้คอัพ สี่ ต้นพร้อมชุดสปริงครับ เพื่อเป็นแนวทางให้สายกระบะได้เห็นคลิปได้เห็นภาพครับ และจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจ ฟังก์ชันที่มีมาให้ปรับความนุ่มนวลได้ถึง สิบสอง ระดับกับขา compression ครับ กระบอกโช้ค ห้าสิบ มิลครับ ลูกสูบ สี่สิบห้า แกนโช้ค สิบหก มิลครับ โช้คอัพเป็นระบบ monotube ครับ เสียซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งาน มาพร้อมการรับประกันยาวนานถึง สอง ปี สี่หมื่น กิโลครับ รองรับความสูงมาตรฐานได้ครับ และสามารถยกสูงสุดได้ถึง สอง นิ้วครับ ผมให้ดูในส่วนของโช้คอัพคู่หลังครับ ดีไซน์มาเนี่ยใช้งานได้ง่าย และผมบอกเลยเลยว่ามันเท่ด้วยครับ เวลามีรถวิ่งตามหลังเราเนี่ยจะเห็น sub tank เนี่ยเด่นออกมาเลยครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆครับที่ผมมองว่ามันก็เท่ดีนะโช้คอัพชุดนี้ครับผมบอก character เขานิดนึงครับสำหรับท่านใดครับที่เป็นสายรักครอบครัวชอบเดินทางไกลต่างจังหวัดบ้างตามเทศกาลต่างๆ วันหยุดครับท่องเที่ยวกับครอบครัวตามห้างสรรพสินค้า ช่วงเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียน อยากขับสบายและมีความนุ่มนวลครับชุดนี้ครับผมบอกได้เลยว่าเป็นชุดจบที่น่าสนใจครับและ อีซูซุคันนี้ครับเพิ่มเติมในส่วนของชุดสปริงครับสำหรับสปริงครับรับประกันให้ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลมาพร้อมเทคโนโลยี weight balance weight balance ก็คือการออกแบบค่า K ของสปริงครับเฉพาะรุ่นเฉพาะคันขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อรถ standard รถยกสูงครับจะออกแบบตรงรุ่นเฉพาะสเปคนั้นๆ และทาง LikeAutoWorks ครับยังเป็นศูนย์ซ่อม service โช้คอัพ Yss แบบครบวงจรครับชอบ feeling แบบไหนบอกทาง LikeAutoWorks ครับผมตามครับจัดให้ตามความต้องการครับถ้าท่านใดเลื่อนมาเจอคลิปนี้ครับไม่ต้องไปดูคลิปอื่นแล้วครับโทรมาพูดคุยกันให้หายปวดหัวครับจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจง่ายต่อการที่ท่านจะจ่ายสตางค์ครับจะได้ตรงจุดและตรงประเด็นครับเงินที่ท่านจ่ายท่านจะได้อะไรกลับมาได้โช้คชุดไหนหน้าตามันเป็นอย่างไรมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์เราหรือไม่ผมตั้มครับ LikeAutoWorks ครับแนะนำให้ตรงประเด็นและชัดเจนครับ